สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี การปราบดาภิเษก ด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์และการเมืองเป็นสำคัญ ทำให้พระเจ้าตากมายับยั้งอยู่หน้าเมืองธนบุรี ซึ่งมีลักษณะเป็นราชธานีไม่ถาวร ก่อนหน้านั้นเมืองธนบุรีถูกทิ้งร้าง มีต้นไม้ขึ้นและซากศพทิ้งอย่างเกลื่อนกลาด ทำให้ต้องมีการเกณฑ์แรงงานจัดการพื้นที่ขึ้นมาใหม่ เจ้าตากยังมีรับสั่งให้คนไปอัญเชิญพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยตอนปลายอยุธยาจากเมืองลพบุรีมาอย่างเมืองธนบุรี และได้ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระเจ้าเอกทัตตามโบราณราชประเพณี หลังจากที่อพยพผู้คนและทรัพย์สินลงมาทางใต้ และตั้งราชธานีใหม่ขึ้นที่เมืองธนบุรี เรียกนามว่า กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร แต่เอกสารราชการสมัยกรุงธนบุรียังคงเรียกนามเมืองหลวงตามเดิมว่า กรุงพระมหานครศรีอยุธยา เจ้าตากทรงปราบดาภิเษกขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ตามแบบพระเจ้าแผ่นดินครั้งกรุงเก่า จดหมายเหตุโหรระบุว่า เป็นวันอังคารแรม4ค่ำจุลศักราช 1129 ซึ่งตรงกับวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2311 เมื่อพระชนพรรษาได้ 34 พรรษา ความสำเร็จดังกล่าวทำให้มีผู้คนรื้อฟื้นราชอาณาจักรอยุธยาขึ้นมาใหม่ มาเข้าด้วยกับชุมนุมของพระองค์เป็นจำนวนมาก ทำให้สถานะการเป็นพระมหากษัตริย์ของพระองค์เด่นชัดยิ่งขึ้น อีกทั้งพระองค์ยังทรงเริ่มประกอบพระราชกรณียกิจตามแบบอย่างพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เพื่อแสดงถึงสิทธิธรรม การเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ยังถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่เสียหายจากสงครามกับพม่าด้วย หลังจากทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแล้ว สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังกรุงธนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2310 ซึ่งเป็นพระราชวังหลวงที่ใช้เป็นสถานที่ประทับและว่าราชการ พร้อมกับปรับปรุงป้อมวิชัยเยน และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ ตำแหน่งของพระราชวังนี้เป็นจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์ สามารถสังเกตการได้ในระยะไกล อีกทั้งยังใกล้กับเส้นทางคมนาคม และเส้นทางการเดินทัพที่สำคัญ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของกองทัพเรือ หลังการเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2311 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เฉินเหมยเซินพ่อค้าเดินเรือจีนนำพระราชสารไปถวายต่อจักรพรรดิเฉียนหลงแห่งราชสำนักชิง ใจความสำคัญว่าด้วยพระราชประสงค์ฟื้นฟูสัมพันธไมตรีการค้าขายกับจีนและขอพระราชทานตราตั้งเพื่อรับรองสถานภาพพระมหากษัตริย์แต่ราชสำนักชิงปฏิเสธในปีแรกเพราะมองว่าพระองค์มิใช่ผู้สืบพระราชสันตติวงศ์เจ้านายกรุงเก่าและเจ้านายกรุงเก่ายังมีพระชนชีพอยู่คือกรมหมื่นเทพพิพิธซึ่งเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จไปก่อตั้งชุมนุมเจ้าพิมายส่วนเจ้าจุ้ยพระโอรสในเจ้าฟ้าอภัยและพระราชนัดดาในสมเด็จพระสันเพชรที่ 9และเจ้าศรีสังซึ่งเป็นพระโอรสในพระเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์และพระราชนัดดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จลี้ภัยสงครามไปอยู่กับพญาราชาเศรษฐียวนม่อซื่อหลินที่เมืองพุทธไทยมาศ อีกทั้งในระยะนั้นจีนได้รับรายงานที่ไม่เป็นความจริงจากม่อซื่อหลินทำให้เอกสารราชสำนักชิงจึงไม่เรียกขานพระนามอย่างพระมหากษัตริย์แต่เรียกขานเพียงกันเอินซื่อหรือเจ้าเมืองตากเท่านั้น จากผลของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทำให้อาณาจักรอยุธยาไม่อาจกลับมาตั้งเป็นอาณาจักรของคนไทยได้อีก ทั้งยังเกิดปัญหาด้านเศรษฐกิจและความปลอดภัยในชีวิตตามมา ซึ่งนิธิเอี่ยวศรีวงศ์อธิบายว่า มีการรวมกลุ่มของประชาชนขึ้นด้วยวัตถุประสงค์แตกต่างกัน แต่สำคัญคือเพื่อเอาชีวิตรอด นอกจากนี้กลุ่มการเมืองหรือชุมนุมขนาดใหญ่ๆนั้นยังแตกออกเป็น 4-6 ชุมนุมใหญ่ แต่ไม่มีก๊กใดเลยที่คิดจะกอบกู้เอกราชหรือฟื้นฟูชาติกลับคืนมาดังเดิม เมื่อพระเจ้ามังระทรงทราบข่าวว่ามีคนไทยตั้งตนเป็นใหญ่อีกครั้งจึงได้มีพระราชโองการให้เจ้าเมืองทวายยกทัพมาปราบปราม กองทัพพม่ายกมาถึงอำเภอบางกุ้งซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของกรุงธนบุรี พระราชพงศาวดารบันทึกว่ามีกองกำลัง 2,000 คน สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จนำกองทัพออกตีพม่าจนแตกพ่าย กิตติศัพท์ที่ทรงรบชนะทำให้พระราชอำนาจทางการเมืองในภาคกลางยิ่งเข้มแข็งยิ่งขึ้น ปีพุทธศักราช 2311 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงเริ่มจากยกทัพไปตีชุมนุมพิษณุโลกเป็นชุมนุมแรก แต่พระองค์ต้องกระสุนปืน จึงต้องยกทัพกลับและรักษาพระองค์อย่างพระนคร ชุมนุมพิษณุโลกนี้ภายหลังอ่อนแอลง จนกระทั่งถูกชุมนุมเจ้าพระฝางผนวกไป หลังหายจากพระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงใช้เวลาปราบปรามชุมนุมอื่นๆ เพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น โดยเริ่มจากชุมนุมเจ้าพิมาย กรมหมื่นเทพพิพิธ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เป็นเจ้านายผู้มีบทบาททางการเมืองที่สำคัญในช่วงสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทรงถูกปราบปรามและสำเร็จโทษ เมื่อปีพุทธศักราช 2311 ตามด้วยชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ซึ่งพระปลัดผู้ลังเมืองนครศรีธรรมราชได้ตั้งตัวเองขึ้นเป็นเจ้า เจ้านครศรีธรรมราชสู้ไม่ได้ หนีต่อลงไปอย่างหัวเมืองทางใต้ พญาปัตตานีกลัวก็จับส่งมาให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช 2313 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงยกทัพไปตีชุมนุมเจ้าพระฝาง ในหัวเมืองฝ่ายเหนือ สามารถยึดได้เมืองพิษณุโลก และชุมนุมเจ้าพระฝางเมืองสว่างคบุรี รบกันได้เพียง3 วัน เจ้าพระฝางก็แตกหนี เมื่อทรงปราบปรามชุมนุมต่างๆลงอย่างราบคาบ และทรงปราบปรามกองทัพของม่อซื่อหลินที่เมืองพุทธไทยมาสำเร็จ เมื่อปีพุทธศักราช 2314 รัฐบาลจีนเริ่มยอมรับสถานะพระมหากษัตริย์ของพระองค์อย่างเป็นทางการ โดยทางราชสำนักชิงเห็นว่า กรุงธนบุรีภายใต้การปกครองของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นปึกแผ่น พระบรมวงศานุวงศ์ครั้งกรุงเก่าหมดหนทางกลับมาสืบราชสันตติวงศ์ อีกทั้งมีนโยบายจับกุมเชลยศึกที่หลบหนีเข้ามาไทยส่งกลับไปให้รัฐบาลจีนเป็นระยะ จักรพรรดิเฉียนหลงจึงทรงเปลี่ยนท่าทีต่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2315 เป็นต้นมา เอกสารราชการของราชสำนักชิง เปลี่ยนการเรียกขานพระนามจากกันเอินซื่อหรือพญาสินเป็นเจิ้งเจา หรือกษัตริย์เจิ้ง